10 พระเหรียญเกจิดัง จังหวัดนครราชสีมา 1 เหรียญรุ่นแรกพระอาจารย์สิงห์วัดป่าสารวันตำบลในเมืองอำเภอเมืองนครราชสีมาจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2477 2 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อพรหมสอนวัดบ้านไผ่ตำบลขามเท่าอำเภอโนนสูงจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2492 3 เหรียญรุ่นแรกพระครูธวัชชัยคุณมุนีวัดหน้าพระธาตุตำบลตะคุอำเภอปักธงชัยจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2465 4 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเสียงวัดเสมาใหญ่ตำบลเสมาใหญ่อำเภอบัวใหญ่จัดสร้างในปีพุทธศักราช 2481 5 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อโตวัดบ้านกล้วยตำบลพุทราอำเภอเมืองนครราชสีมาจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2491 6 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคงวัดบ้านตะเคราะห์ตำบลเทพาลัยอำเภอคงจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2508 7 เหรียญรุ่นแรกหลวงปู่สอนวัดเสริงสางตำบลเสริงสางอำเภอเสริงสางจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2507 8 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อเพชรวัดหนองแฟบตำบลสแกราชอำเภอปักธงชัยปีจัดสร้างไม่ทราบแน่ชัด 9 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อก้อนวัดห้วยสแกราชตำบลสแกราชอำเภอปักธงชัยจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2506 10 เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ตำบลกุดพิมานอำเภอด่านขุนทดจัดสร้างในปีพุทธศักราช 2512 ฝากติดตามช่องพระเครื่องทั่วไทยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ